ถึงตัวเองตอนที่นอนตัวซีด มีสำลียัดอยู่ที่จมูก หรือจะนึกถึงญาติที่ตายไปแล้ว เรายังจำภาพได้ แกนอนอ้าปาก เปลือกตาปิดไม่สนิท ตายนะตายกันแน่ แต่ไม่รู้ว่าจะตายที่ไหน หรือว่าตายเมื่อไหร่ แต่เราเตรียมใจไว้รับความตายได้ ลองถามตัวเองดูซิว่า ถ้าเราตายตอนนี้เราจะห่วงอะไร ถ้ามีก็ค่อยๆปลด แกะ แก้ไขไปทีละอย่าง ตัวอย่างที่หนึ่ง ห่วงลูกหลาน อยากเห็นมันโต แต่สังขารเราอาจจะไปไม่ถึงเวลานั้น ให้กระทำดังนี้ ขยันโอบกอด แล้วก็สอน ให้ลูกหลานรู้จักวิธีการรักษาศีล เพราะเราเชื่อว่าการกระทำแบบนี้จะนำความสุขมาให้ เมื่อเขาโตขึ้น เขาจะเป็นคนที่มีความสุขมาก สมใจเราที่อยากจะเห็นเขามีความสุขนั่นเอง ตัวอย่างที่สอง ถ้าห่วงทรัพย์สิน สมมุติว่าตอนนี้เราหลับอยู่ ตอนนี้เรากำลังฝัน ฝันว่ามีทรัพย์สินมากมาย หลังจากนั้นเราตื่นขึ้น ทรัพย์สินทั้งหลายเหล่านั้นก็อันตรธานหายไป เราอาจจะนึกเสียดาย แต่เราก็ยอมรับมันได้ว่านั้นเป็นแต่เพียงความฝันเท่านั้น หลังจากนั้นให้เรายกอารมณ์เมื่อสักครู่มาเทียบเคียงกับปัจจุบันตอนนี้ เปรียบไปแล้ว ก็เหมือนกับเราหลับนั่นแหละณเวลานี้เราทำมาหากินสะสมเงินทองไว้มาก แต่ก็ไม่รู้ หากเราตื่นจากความฝันเมื่อใด นั่นคือเมื่อเราตายไป กรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินทั้งหลายก็จะตกเป็นของคนรุ่นถัดไป บ้านที่เราเคยอยู่อู่ที่เคยนอนอาศัยมานาน อาจจะมีใครก็ไม่รู้ เข้ามาใช้สอย ทั้งทรัพย์สินข้าวของเงินทอง หรือสมบัติพัสถานที่เราสะสมไว้ ใครกัน เราไม่รู้หรอกว่าอนาคตจะเป็นยังไง นี่แหละสมกับคำที่เขาว่าสมบัติผลัดกันชมนั่นเอง การนึกถึงความตาย หากว่าช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง เราเกิดนึกขึ้นมาได้ โดยให้ขยันนึกให้ออกว่าเราจะตายแน่ ถ้าจะให้ดียิ่งขึ้นไปกว่านี้ ให้เรานึกต่อไปอีกว่า อีกสักเดี๋ยวเราอาจจะตาย เราอาจจะตายลงในตอนใดก็ได้ ขึ้นสตาร์ทรถทีไร ก็นึกเสมอว่าเราอาจจะไปตายกลางถนนด้วยอุบัติเหตุอย่างใดอย่างหนึ่ง พอนึกถึงความตายแล้ว เราควรจะนึกไปให้จบกระบวนการ โดยคิดต่อไปว่า เอาเถอะ ไม่เป็นไร ถ้าร่างกายมันต้องตาย มันก็เป็นเรื่องของร่างกายมัน เราไม่เกี่ยว เราก็เป็นแต่เพียงอธิสมานกาย หรือที่เรียกว่าผู้อาศัย เข้ามาสิงอยู่ในตัวมัน มันกับเราน่ะมันคนละคนกันนะ ถ้ามันต้องตาย ซึ่งจะตายด้วยวิธีอะไรก็ตาม เราไม่ได้สนใจสิ่งนั้น เพราะมันกับเราต่างคนต่างแยกกัน เราไม่ได้ตายไปกับมันด้วย ส่วนมันตายแล้วก็เน่าเหม็นไป ส่วนเราผู้ไม่ต้องการร่างกายเร็วๆแบบนี้อีกต่อไป เมื่อตายแล้วก็ขอเข้าสู่พระนิพพาน เดินตามรอยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธองค์ประทับอยู่ที่ไหน เราขอไปอยู่ที่นั่นด้วย ทั้งนี้ก็เพราะว่าเรามีความรักในพุทธองค์ ศรัทธา เคารพ เชื่อฟัง ทั้งคำสั่งคือศีล และคำสอนคือธรรมะ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราเชื่อว่าสิ่งที่พุทธองค์ทรงมอบให้กับเรานั้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ก็ที่ศึกษามารู้ว่าที่พระองค์ทรงใช้เวลามากกว่า 20 อสงไขยในการตากตรำสะสมความดี เพื่อให้ได้รู้ว่ามีดินแดนที่ไม่ต้องตายไม่ต้องเกิดอีกต่อไปนั่นคือพระนิพพาน ส่วนร่างกายมันเป็นแต่เพียงธาตุสี่มีอาการ 32 ซึ่งไม่ใช่ของเรา ตอนที่สิงอยู่กับมัน มันก็ลนหาแต่เรื่อง หาแต่ความทุกข์มาให้ตลอดเวลา เราพยายามวิ่งหาความสุข ซึ่งในขณะนั้นเรายังไม่รู้ความจริง ไปในสถานที่อื่นๆแปลกตา เราก็นึกว่าเป็นการแสวงหาความสุขได้พักผ่อน แต่แท้ที่จริงแล้วมันก็เป็นแต่เพียงการหาความทุกข์ใหม่ๆ ที่เราไม่คุ้นเคยกับความทุกข์ในรูปแบบนั้น ก็เท่านั้นเอง ดังนั้นการนึกถึงความตายจึงมีอานิสงส์สูงมาก เพราะทำให้เราไม่ประมาทในชีวิต คิดว่าตนจะไม่ตาย แต่ว่าในที่สุดเรารู้ความจริงแล้ว ว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยง ความตายเป็นของเที่ยง เราจึงไม่ประมาทในชีวิตอีกต่อไป เราจะเพียรพยายามคิดถึงความตายให้มาก เพื่อจะได้เกิดความเบื่อหน่ายในร่างกาย ขณะที่ยังสิงอยู่กับมัน ก็ให้นึกซะว่า สักแต่ว่าอาศัยแต่ไม่ผูกพัน รวมไปถึงโลกนี้ทั้งโลก ไม่มีอะไรที่เราสนใจ ไม่มีอะไรที่จะทำให้เราเกิดความสุขอย่างแท้จริงได้ มีเพียงพระนิพพานเท่านั้นที่จะเป็นเป้าหมายในชีวิต สวรรค์พรหมโลกก็ดี เป็นการพักทุกข์ชั่วคราว เมื่อหมดบุญวาสนาบารมี ก็จะต้องกลับลงมาเกิดในวัฏสงสารนี้อีก ซึ่งมันอบอวลไปด้วยความทุกข์ ถ้าหากเป็นมนุษย์ก็ยังดี แต่ถ้าจำจะต้องไปเกิดในอบายภูมิอันมีนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน เราจะทุกข์มากเป็นเท่าทวีคูณ เราจึงไม่ประสงค์ทั้งโลก สวรรค์และพรหม เราประสงค์จุดเดียว อันเป็นความต้องการใหญ่ที่สุดนั่นคือพระนิพพาน